มะคุ่งและก็ผักต่างๆที่ปลูกในสวนแม่นใช้ระบบน้ำหยดเบิดเลยทุกคน เพราะว่าถ้าระบบน้ำเฮาดีเฮาก็จะประหยัดทั้งเวลาและก็ประหยัดทั้งแรงเฮานำก็บ่ต้องมาคอยรดน้ำนำสวนข่อยก็คือจะติดน้ำคลองแบบนี้เลยทุกคน ฝั่งนั้นก็จะเป็นอำเภอธาตุพนมเลยทุกคน คือจากสวนข่อยแนมไปก็จะเห็นพระธาตุพนมตั้งอยู่เลยทุกคน ในนี้มีพี่น้องฝั่งไทยที่เบิ่งวิดีโอข่อยอยู่บ่พี่น้องอยู่จังหวัดใดนะเม่นบอกกันในเด้อคืออยู่สวนข่อยจะใส่เป็นระบบน้ำหยดเด้อทุกคนสำหรับมักซิดาหรือว่ามักคุ่งที่มันต้องการน้ำหลายๆแบบนี้ข่อยก็จะเอาน้ำหรือว่าเอาเข็มนะมาแทงสายน้ำหยดเลยทุกคน คือเราต้องการน้ำบ่ได้เราก็จะแทงไปเลยทุกคน จากสายน้ำหยดมันก็จะกลายเป็นสายน้ำพุ่งโดยอัตโนมัติเลยทุกคน สายน้ำหยดเนี่ยมันจะช่วยประหยัดทั้งเวลาและก็ประหยัดทั้งแรงเราเลยทุกคนสำหรับมักคุ่งข่อยก็จะใส่สายน้ำหยดแล้วก็อาศัยการแทงแบบนี้เลยทุกคน ถ้าใครอยากได้สายน้ำหยดก็สามารถทักมาหาข่อยได้เลยทุกคน ตอนนี้สายน้ำหยดข่อยมันยังเหลืออยู่สองก้อนคือขายออกทอดทุนเลยทุกคน เพราะว่าข่อยใช้สายน้ำหยดนี้มาแบบ เกือบสองปีแล้วทุกคนก็ยังใส่สายน้ำหยดตัวเก่าอยู่ คือมันกุ้มดนแล้วก็ทนดนแฮงขนาดเลย ใครสนใจหาทักหาเลยเด้อเพราะว่ายังสองก้อสุดท้ายแล้ว ถ้าเบิดแล้วก็คือเบิดเลยเด้อทุกคน ถ้าไผติดตั้งบ่เป็นก็สามารถทักมาสอบถามได้เลย เดี๋ยวสิบอกวิธีและก็สอนให้พร้อมทุกคน